วันนี้ไม่ยากเลยนะครับ เราจะมาทำภาพ Pixel Art หรือว่า bitmap ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงเกมเก่าๆนะครับ พวก Mario พวก Rockman อะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่จะ get มันต้องมีอายุประมาณนึงแหละ เออเพราะเกมแบบนี้ภาพสวยหมดแหละ วิธีการทำอ่ะหลายคนคิดว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย เดี๋ยวผมลองซูมออกให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ซูมออกก่อน แล้วก็ลองปิดตัว grid ดูก่อน จะเห็นว่าภาพ Pixel Art หรือว่า bitmap มันจะเป็นเหลี่ยมต่อกันมาเป็น shape ง่ายๆเลย เพราะเกมเมื่อก่อนอ่ะ มันอ่านเป็น grid อย่างนี้นะครับ ถ้าทางเทคนิคนะ วันนี้เรามาเริ่มจากตัวโปเกบอลซึ่ง detail แล้วก็ความซับซ้อนไม่เยอะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนมาที่ Object ก่อนแล้วก็ล็อกมันไปก่อนเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ ให้ทุกคนมาที่ View นะครับ แล้วมาที่ Show Grid อ่ากดผิดกดผิด มาที่ Show Grid ตัวนี้นะครับ ซูมเข้าไป แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งอ่าเดี๋ยวขอ unlock ก่อน กลับมาที่ Object unlock เราพยายามเลื่อน grid อะให้มันตรงกับช่อง มันก็จะง่ายหรือมันจะง่ายกว่าตอนที่มัน draft อะเอาไม่ต้องแบบเป๊ะหรอก เอาใกล้เคียงก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ Object อีกทีนึง แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก selection โอเค มันเป็น shape นะครับ ให้ทุกคนอะสร้างสี่เหลี่ยมตามนี้เลย เป็นสีดำก่อนละกัน เริ่มจากสีดำอ่ะ อีก step หนึ่งอย่าลืมมาที่ View เลือก Snap to Grid ไว้ก่อน ถ้าใครยังไม่ได้ Snap นะครับ เวลาที่เราเลือกอ่ะ อันนี้ผมกด Alternate ลากพร้อมกด Alternate นะครับ ใน Mac ก็เป็น Option แหละ มันจะ Snap Grid พอดีเลย แล้วมันก็จะแบบ เออโคตรง่ายเลย อันนี้ อันนี้ออกแล้วกัน อ่ะ แล้วเราก็ลอง ลองลากดูนะครับ ผมกดเมาส์ลากพร้อมกับ Alternate หรือ Option นั่นแหละลากไปเรื่อยๆให้จะเห็นว่ามันแบบ snap แบบเป๊ะๆกับ grid เลย มันก็จะง่ายมากนะครับสำหรับการทำอะไรพวกนี้ พวกนี้หมายถึงไอ้พวกที่มันเป็นแบบ shape ล็อกกับ grid โอเค ข้างในก็เป็น layer สีแดงนะครับ ผมก็ลากออกมาแล้วก็เปลี่ยนสีเลย แล้วก็นี่เลย ทุกคนเห็นป่าวว่ามันง่ายมากเลย หรือว่าเราอยาก copy ทีละสีอันนี้ได้นะ เป็นแถวก็ได้อย่างเงี้ย ลากลงมา ลากลงมาก็นั่งไล่ลบเอาก็ได้ อันที่เราไม่ต้องการ จริงๆมันน่าจะมีอีก ประมาณนี้ อีกหน่อยแล้วกัน เมาส์ผมจะเดอๆหน่อยนะ มันก็เลยลากติดไม่ติดบ้าง นะครับ อันนี้สามช่อง อ่าสามช่องก็ไม่ยากเลยกรอบสามอัน ลากคลุมสามอันนะครับ ดึงมา อันนี้หก ก็ดึงมาฝั่งตรงข้ามเลยเพราะว่ามันเท่ากัน สุดท้ายมาที่ background ให้เรามาที่ layer อีกทีหนึ่ง แล้วก็เราอาจจะสร้างซ้อนไปก็ได้นะ เป็น layer สอง ลากลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องมานั่ง ทีละจุดละ เพราะว่า มันเป็นสีขาว เห็นไหม นี่ ปึ๊บ สีขาวใช่ไหม สีขาว copy ไป โอเค ทีนี้เราก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ที่ขวาเลือกกรุ๊ปไว้นะครับ ผมจะลองมาวางข้างบนสุด อ๋อ sorry sorry มันทับไปนั้นด้วย เราลองปิดตาดู โอเค นี่เราก็จะได้แบบ ตัวโปเกบอลที่มันแบบ snap grid นะครับ แต่ว่าพอขยายแล้วมันก็ ไม่ได้ snap แบบเป๊ะๆของ grid นะ แต่ว่าเอาไปใช้ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดับ Pixel Art ในสมัยเรียนเขาเรียก Pixel Art อืมมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าใครคิดถึงภาพ Pixel Art ก็สามารถกลับมาทำได้ใน Illustrator แล้ว เมื่อก่อนทำได้แค่ Photoshop